Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you.
วันที่เท่าไหร่ครับฮะ วันนี้หรือวันที่5
วันพรุ่งนี้ครับอีกประมาณไม่กี่ชั่วโมงครับจะวันเกิดพี่บีครบรอบ 28 ปีครับ
ดูครับหน้ายังใสอยู่เลยนะฮะ <laughs> วันนี้
อายุสมองครับ 28
เลี้ยงที่ไหนครับวันนี้ครับ เดี๋ยวจะไปเลี้ยง
จบศึกษาผู้ใหญ่
ไม่ใช่เลี้ยงที่ไหนครับจะเลี้ยง
เลี้ยงที่ไหนอ๋อ เดี๋ยวคืนนี้ผมจะปิดถนนข้าวสารครับเลี้ยงครับ
เลี้ยงเลยทุกคนไปได้ไหมครับ
เลี้ยงน้ำเปล่านะครับ
เลี้ยงน้ำเปล่า
ปีนี้ย่างเขา35แล้วสิ
อย่าไปบอกเขาสิ
28 28 28
พี่หนึ่งอวยพรหน่อยผมเริ่มก่อนแล้วกัน พี่หนึ่งเกิดวันที่ 8 นะครับพฤศจิกายนนะครับวันนี้ถือโอกาสเอาพี่หนึ่งพี่บีเลยแล้วกัน
ใกล้ๆกัน ทั้งสองคนเลย
พี่หนึ่งอายุเท่าไหร่แล้วครับ
34ครับปีนี้
โอ้โห
ปี 2521 ครับเป็นปีที่คุณแม่ให้กำเนิดมานะครับ <laughs> คุณแม่ก็มาด้วยนะครับตบมือให้คุณแม่ด้วยนะครับ แต่ว่าพี่บีเขาพิเศษนะครับพี่บีเขา มีภรรยาแล้วก็ เพิ่งมีลูกสาวคนแรกด้วยนะฮะไม่กี่วันที่ผ่านมานี่เองนะครับผมพี่บีนะครับ
ครับ พี่บีมีลูกน้อยนะฮะ
วันนี้สุขสันต์วันเกิดกับพี่หนึ่งกับพี่บีนะครับแล้วก็ทุกๆคนที่เกิดในเดือนนี้ด้วยนะครับ
ครับ
12 ปีที่ ETC เล่นดนตรีด้วยกันมาทุกวัน 7 ปีที่อยู่บ้านเดียวกันมานะครับตอนนี้เราก็ยังรักกันเหมือนเดิมนะครับแล้วก็อัลบั้มใหม่เราเกือบเสร็จแล้วนะ ซิงเกิลใหม่จะมีให้ฟังอาทิตย์หน้านะครับจะเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับเป็นงาน
จริงป่ะ อาทิตย์หน้าจริงป่ะ
มีครับตอนนี้ mix อยู่ครับ
เราจำได้บอกอาทิตย์หน้าตั้งแต่2 เดือนที่แล้วนะ
อันนี้ของจริงนะครับ
แง้มแง้มบอกชื่อเพลงได้ไหมครับชื่อเพลงแง้มแง้มนิดนึง
ชื่อเพลงปัจจุบันนะครับ
คอนเซ็ปต์ก็ประมาณยังไงนะฮะ
เราควรมีชีวิตอยู่กับปัจจุบันนะครับบางทีเรามีความทุกข์ อาจจะมาจากสิ่งที่เราคิดกังวลไปข้างหน้าหรือว่าคิดกังวลย้อนข้างหลังนะครับว่าเมื่อก่อนเคยเป็นอย่างนั้นเคยเป็นอย่างนี้หรือว่าอนาคตจะเป็นอย่างนั้นหรือเปล่าแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เราควรจะโฟกัสที่สุดคือ เวลาปัจจุบันนะครับนั่นคือปัจจุบันคือเพลงใหม่ล่าสุดของพวกเรานะครับ
เอาร้องพร้อมกันเลยครับ Happy birthday to you พี่หนึ่งกับพี่บีนะครับ Happy birthday
ขอบคุณครับ
ขอสุขสันต์วันเกิดพี่บีกับพี่หนึ่งนะคะ
ก่อนจะร้องเพลงนี้นะครับขอเสียงปรบมือด้วยกับสมาชิกในวงอีกสักครั้งนะครับเสียงกับพี่บีอีกครั้งหนึ่งครับ